สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ZAMMA ผมแซมครับผม วันนี้เนี่ยมารีวิวกับเกม Jump Ship ครับ เป็นเกมแนว fps เนี่ยที่ขับยานอวกาศนะครับผม มีการเดินเท้าลงสู้ ลงฟาร์มของ ยิงสู้ศัตรู แล้วก็ทำภารกิจกับเพื่อนครับ co-op กันได้ สี่ คนครับผม โดยหัวใจหลักของเกมเนี่ยคือการเลือก mission ว่าเราจะทำ mission ความยากระดับไหน แล้วก็เป้าหมายของ mission คืออะไรนะครับ โดยแบ่งหน้าที่กันภายในยานเนี่ยจะต้องมี pilot เป็นคนขับหนึ่งคน แล้วก็จะมีเพื่อนอีกสามคนที่เหลือเนี่ยสามารถแบ่งหน้าที่ไปแบบเอ่อไป craft ของเติมกระสุน หรือว่า craft ของเพิ่มยาเพิ่มเลือด หรือว่าซ่อมเกราะให้ยานนะครับ แล้วก็จะมีเอ่อพลขับสำรองเนี่ยที่เอ่อบังคับป้อมปืนสามารถยิงช่วยได้นะครับผม แล้วก็ต้องบริหารการใช้เอ่อระบบไฟภายในยานด้วยนะครับ เราต้องมีการถอดโมดูลใส่เข้าออกเนี่ยเพื่อบริหารช่องในการใช้งานครับ เช่นถ้าเราถอดโมดูลเซ็นเซอร์ออกเนี่ยไอเครื่องเซ็นเซอร์ตรวจจับเนี่ยก็จะใช้งานได้ไม่ได้นะครับ เราก็จะมองไม่เห็นภาพ Galaxy Map ตอนเราต่อสู้นะครับผม เราจะ mark ให้เพื่อนไม่ได้ ถ้าเราถอดปืนออกปืนก็ใช้ไม่ได้ ถอด Hyper Jump ออกก็จะใช้ Hyper Jump ความเร็วแสงไม่ได้นะครับ ฉะนั้นต้องบริหารช่องดีๆครับผม และทรัพยากรที่สำคัญที่สุดในเกม Jump Ship ก็คือ Material ครับ Material นี้เนี่ยก็คือเอ่อเวลาเรายิงศัตรูตายเงี้ยในอวกาศเนี้ยก็จะมี Material ให้เราบินไปเก็บ เราต้องไปขนมาครับจากบนยานของเราแล้วเอามาย่อย รวมทั้งอุปกรณ์ทุกอย่างในเกมนะครับ ปืน โมดูล เศษขยะ เศษของไอเทมนู่นนี่นั่น กล่องกระสุนยาเพิ่มเลือดทุกอย่างย่อยเป็น Material ได้หมดครับ ต้องบริหารทรัพยากรให้ดีครับผม ซึ่งในการย่อย Material เนี่ยจะใช้ทำทุกอย่างเลยครับ craft อาวุธ craft ยา craft กระสุน craft เกราะซ่อมยานนะครับ หรือว่า craft อาวุธพกพาของเอ่อผู้เล่นนะครับสำคัญมากครับ Material ต่อจากนี้เนี่ยจะเป็นคลิป gameplay เล็กๆนะครับ ให้เพื่อนๆลองรับชมกันว่าตัวเกมเนี่ยเป็นแนวไหนนะครับผม อย่าลืมครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับ ตัวเกมจะเป็น demo อยู่ครับ กด wishlist ได้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
แอะ
ครับ
โอ้อะไรอะแบตเตอรี่
ครับ
เอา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 มีตัวอะไรมาคุณโจ อ๋อ จุดใส่แบตเป็นที่เดียวหมดเลย นี่ผมผมได้ปืนคานเบี่ยงมาโคตรแรงเลย
ไรเฟิล
ไรเฟิลครับดูทิ้ง small reactor
แซมถืออะไรอยู่
ถือปืน
Small Reactor ซ้ำไม่ใช่เหรอ
ซ้ำครับกะเอาไปขายครับกะเอาไปย่อย
อืม อ๋อ
เพราะมันมันมันย่อยได้สามสิบหน่วยไป นี่ไงหลังเราเลยเนี่ย เนี่ยมันบินผ่านหลังเราดิ
อืม ร้องเตือนแล้ว โอ้
ผมยิ
ๆ ๆ โดนแล้วโดนแล้ว
ผมยิงมันแล้ว
อ๋อ
โอ้ยจรวดแอกบินบินขนาบข้างไว้ ต่ำต่ำหน่อยครับต่ำหน่อยเวรกรรมผมต้องไปซ่อมเกาะแล้วไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ
เอ่อ เหลือให้มันสักขีดหนึ่งแล้วค่อยไปซ่อมก็ได้ครับ
ขอ
ยิงไปก่อน
Fire detected เดี๋ยวนะมันก็ขยันขยันไปไหม้ในท่อ
ลองไปซิ่งกับมันหน่อยสิ เฮ้ย ยังได้ ได้ ๆ ๆ
ไหนอะมันมีมันมีโดรนอยู่เออแตกไปซะ นี่ไง มีกล่อง Energy Conduit คืออะไร อ๋อ นู่นไง อะไร Power Plug Sensor ก็อันที่เรามี
ไปก่อน อืม ไปก่อน
อาชิบหายแล้วมันระเบิดตัวเองคุณโจ
ฮะ
มันระเบิดตัวเอง ถอยด่วน บินออกมา
โอ้ยังไม่ได้เข้าไปในยานเลย
บินออกมา มันเข้าไม่ได้ครับ มันน่าจะเข้าได้แค่นี้ผมว่า ตาย
เวรกรรม บิด
เอาเลยเลยเลย มันมันน่าจะเข้าไปในยานไม่ได้ น่าจะแค่แบบเหมือนเหมือนเหมือนลงมาแค่ผิวนอกอะ
อ๋อมันรู้
มารูท
อ๋อ อ้าว ปืนใครมาทิ้งไว้ตรงนี้
ผมครับโยนไว้มามาเก็บ material โยนปืนลงพื้นไปกัน
อ๋อ เอ่อ เซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ถ้าใส่ สอง อันมันจะดีขึ้นไหมเนี่ย?
ไม่น่านะครับ เซนเซอร์อันเดียวก็พอใช้แล้วอะ
อ้าว อ๋อ คุณแซมย่อยไอ้นี่ ย่อยของทองไปด้วย เสียดาย
กดผิด <laughs> จะได้จำไว้ว่ามันเป็นระบบย่อยไอ้จุดเก็บ material มันมีแค่สองจุดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค ไปไปจุดต่อไป
แบบ
เอาซ่อมเลือดไปก่อนหยิบหยิบเลยครับ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปซ่อมเกาะเพลินเพลินเลย
<chuckles> อาจจะ อาจจะต้อง อัปเกรดยาน เพราะว่า ความคล่องตัวต่ำมาก หลบกระสุนไม่ค่อยได้
นี่ขนาด demo นะ demo มันมีให้เล่นเยอะขนาดนี้นี่ผมว่าค่อนข้างโอเค แต่ไม่รู้ว่าหลังๆมันจะยากขนาดไหนนี่ขนาดเล่นแรกๆยังยากขนาดนี้
อาจจะต้องมีคนเพิ่มครับ เพราะว่าของเราขาด ขาดไอ้เนี่ย ขาดคนซ่อม คนขับ หนึ่ง คนปืน หนึ่ง คนซ่อมอีก หนึ่ง เอ่อ ไปเปลี่ยน jump drive หน่อยครับ
โอเคครับ เอานี้ออกไปเลย ไม่ได้ใช้ ไอ เรียวกันสองอันผมว่ามันไอ้นี่ไป
ยัง ถ้ายังไม่ได้บู๊ก็ถอดออกก่อนก็ได้
โอเคกดเลยครับ ต้องไวอ่ะ ดูดูแล quest นี้น่าจะต้องแบบ ผมไปเตรียมไอ้นี่ให้ก่อนให้ก่อน
เออ ไป ไปเปลี่ยนเซ็นเซอร์ก่อน
เดี๋ยวนะ Power Engine ห้ามถอด โอเคครับ
เปลี่ยน
ปืนพร้อม
เปลี่ยน เปลี่ยนใส่เซ็นเซอร์ แล้วก็ เอ่อ สแกน สแกนยังไงอะ
อันนี้รู้สึกจะน่าจะสแกนไม่ได้
อ๋อ งั้นก็ใส่ไอ้นี่ไปเลยก็ได้ครับ ไอ้อะไรนะ เรียวกัน มัน มันต้องยิงอะ มันเป็นเป้าอะ
อ๋อ เอาผมยิงนะ แตกละ
อา
รอ ดีเลย์ ไม่ได้ ต้องใช้เร็วกัน โห ไม่แตกด้วย เดี๋ยวครับห้าห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ยิงไม่ตรง
เจ็ดสิบ ร้อย แล้วอันนี้มันให้ อ๋อ
ยานลูกโคตรเยอะเลย
ยิงยิงอีก ยิงอีก เดี๋ยวนะ
ยานลูก ยิง ยิงยานลูกก่อน
ยิงยันลูกใช่ไหม โอเคครับ ชิบหายแล้ว ผมไปเติมกระสุนกัน เกาะก็หมด เอ่อ กระสุน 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 โอเค เดี๋ยวนะ ผม ผมไปซ่อมเกาะกัน
โอเคครับ ว่านี้ผม เอ๋ รู้สึกป้อม ป้อมปืนอัตโนมัตินี่มัน มันไม่ต้องใช้กระสุนเปล่า
ใช้ ใช้ครับ
อ๋อใช้ ใช้ ใช้
น่าจะมีจ้างโดรนนะ ให้ ให้โดรนมาซ่อมให้ โอเค
Fire Detect
Cargo stolen
ซ่อม ซ่อม ซ่อมยานหน่อย ซ่อมซ่อมยาน
เดี๋ยวผม อ่ะ ซ่อมยานซ่อมยาน
ไอ้เกราะหมด เกราะหมด
ซ่อมยานเดี๋ยว
เกราะหมด
เดี๋ยว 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 เติม เติมเลือดกัน เติมเลือดหรือเติมเกาะดี
เกราะ เติมเกราะ อ๋อ เติม เติมเลือดก่อนเติมเลือดมันแค่แค่
ชิบหายแล้ว ผมผมผม ผมหยิบเกาะมาแล้ว
เดียว อ๋อ โอเค ไม่เป็นไร
เดี๋ยวผมต้องเดินเท้าไปขโมยของแต่ผมเติมเลือดยานให้ แล้วคุณโจบินหนีไปนะ บินบินไอ้นี่ไป เฮ้ยไฟไหม้อีก เดี๋ยวเติมเลือดเติมเลือดกัน ชิบหายแล้ว ทรัพยากรหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวผมกำลังไปเก็บ
ศัตรูหมดแล้วครับ
หมดหมดแล้วครับ
ชิบหายแล้วไกลไป
โอเคเก็บเก็บมาแล้วครับ material สองอัน
ผมผมบินผมจะบินเข้ายาน
เอ่อ เดี๋ยวนะ ได้ไหม
ได้แล้วครับเดี๋ยวนะผมมาเข้า ผม landing แล้วผมเข้าไป loot cargo กันสามอัน ศัตรูหมดแล้วป่ะครับ
หมดแล้ว
งั้นคุณคุณโจต้องมาช่วยผมของบานเลย
อ๋อ อีกหกนาที
อ๋อต้องต้องการคนต้องการคนต้องการคนเปิดประตู
เดี๋ยวนะไอยานไฟไหม้
น่าต้องเปิดประตูเข้าไปครับ หาหาเลยครับโอ้โหมีศัตรูอีก อ๋อต้องต้องใช้สองคนคุณโจมาทางผมเนี่ย
โอ้โห กล่องเดียวเหรอ
สามครับ
สองกล่องอยู่ไหนเนี่ย
คุณโจวิ่งหาไปก่อนผมผมเอา cargo กลับไปก่อน
มันแค่เดินเข้าไปใกล้ๆใช่ไหม
เดินหาแล้วมันจะขึ้นสัญลักษณ์ฟ้าๆครับ
เฮ้ยอื้อหือโดนช็อต
นู่นไง
โดน stun โดน stun ทำอะไรไม่ได้เลย โอ้ยโอ้ยทำอะไรไม่ได้เลย
เคยิงแล้วครับ นี่คุณโจทางนี้ที่ผม mark นี่เห็นปะ
หลบก่อนหลบ
เดี๋ยวเปิด เปิดจุดนี้แล้วต้องต้องหาจุดต่อไปเลย
ได้ได้
แล้วค่อยวิ่งกลับพร้อมกัน ไป นี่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 คุณโจนี่นี่ทางผมนี่นี่ข้างบนข้างบน เอ้า ไม่ได้มันมันเหมือนมันต้องเอา cargo กลับไปใส่ยาน จุดต่อไปมันถึงจะโผล่กลับเลยก็ได้ครับเวลาไม่พอแล้ว โอเคมาแล้ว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  นั่นไง นั่นไงขึ้นแล้วครับสีฟ้าคุณโจเห็นปะ
อ๋อ
วิ่งไปรอเลยครับ โอเคมาแล้ว โจกลับไปขึ้นยานเลยโจกลับไปขึ้นยานเลย
นี่
โจขับออกตัวเลย
แต่มาแล้ว
มาแล้วครับ เดี๋ยวนะ โอเคเรียบร้อยไป หนีเลยครับเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนไอ้จำให้
เออเติมเติมกระสุนเติมกระสุน
หนีหนีเลยได้ป่ะครับ แล้วผมมากันแหละ
มาร์กยัง
มาแล้วหนีจำจำเลยจำได้ป่ะครับ
มาร์กไงอะ ไม่ไม่ได้ไม่ได้ not จำได้
อ๋อศัตรู
เติม เอ่อเติมเลือดเติมเลือด
เอ่อแต้มไม่พอครับ เดี๋ยวนะผมย่อยปืนก็ได้
เออคุณแซมเออเรียวกันเรียวกัน
เดี๋ยวนะผมเติมเติมเลือดกัน
ยานใหญ่ยานใหญ่
เติมเลือดเติมกระสุนดีดิ
เติมกระสุนดีกว่านะ
กระสุนกระสุน โอเค เอาแพ็คเล็กไปก่อนแล้วกัน เกาะโอ้ยเกาะแตกผมผมเติมเกาะกัน โจบินหนีบินหนีกัน
เอ้ยจำได้แล้วจำจำได้แล้วคุณแซมนั่งคุณแซมนั่งเร็วนั่งประจำที่
จำเลยจำเลยจำเลย ไปไปไป ยาจะแตกแล้ว
เร็ว จำเอานี่ โอ้โหระหว่างจำนี่เป้านิ่งเลย
เลือดเหลือจะขีดเดียวเกือบตาย โอ้โห เงินมาเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดแล้วอะขาดอีกสามแต้มเอง ซื้อชุดใหม่ ก็จบไปแล้วนะครับกับตัวอย่าง gameplay นะครับผมที่ผมเล่นปาร์ตี้กับเพื่อนกับคุณโจเนี่ยสองคนครับก็วุ่นวายใช้ได้เลยครับสนุกมาก rate หนึ่งเนี่ยของเกมเกมนี้นะครับ mission เนี่ยใช้เวลาขั้นต่ำอยู่ประมาณโหมดง่ายก็ยี่สิบนาทีครับโหมดยากก็สี่สิบนาทีหรือว่าหนึ่งชั่วโมงขึ้นไปแล้วแต่ quest ครับผม แต่ผมเล่นๆกันเนี่ยก็เกือบสี่สิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมงครับต่อหนึ่ง quest สนุกมากครับ เป็นเกมที่ผมว่ามี potential มีศักยภาพที่ค่อนข้างสูงครับผมสามารถจะแบบไปต่อได้ยาวๆไกลๆเลย Combat ก็ดีเท่าที่เล่นดูตัว demo bug ก็ไม่ค่อยมีนะครับ โดยรวมเป็นเกมที่ค่อนข้างเอ่อคล้าย No Man's Sky Star Citizen หรือว่า Warframe ในโหมดขับยานอวกาศนะครับผม เหมือนดึงจุดเด่นของสามเกมนี้เนี่ยมารวมไว้เป็นเกมเดียวครับแต่ว่าไม่ใช่ Open World แค่นี้ รวมๆเป็นเกมที่สนุกมากครับ สำหรับคนที่ชอบแนว อวกาศ อยากเป็นกัปตันมียานของตัวเองมีลูกเรือแบ่งหน้าที่กันทำเนี่ยครับ สนุกครับผม รอตัวเต็มได้เลยครับ ก็หวังว่ารีวิวคลิปนี้เนี่ยจะให้ข้อมูลเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับผม ถ้าชอบอย่าลืมครับ กดไลค์หรือว่าคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับ กดแชร์ได้ครับผม หรือ Subscribe ครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม ผมแซม สวัสดีครับ